ก็สวัสดีเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ป่ายูคานะคะ ป่ายูคา K7 เกรด B นะคะ ไม่ได้พันเกรด A มาเนาะ ดังนั้นเราได้เกรด B ก็3 เดือน ก็ถือว่าโอเคเลยละค่ะ นี่3 เดือนกับอีก5 วันนะคะ นี่ดูนะคะ ก็หญ้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแล้งหน้าแล้งก็ตรงนี้ก็หญ้าก็จะเริ่มตายไปบ้างนะคะ ก็ อันนี้ข้อดีนะคะ แต่ข้อเสียก็คือไม่มีอะไรมาคลุมดินให้เราเนาะ ก็แต่ยูคาเขา เท่าที่สังเกตมานะคะยูคาเขาไม่ค่อยชอบน้ำเยอะเท่าไหร่หรอกนะคะถ้าหน้าแล้งก็คือน่าจะทนแล้ง นะคะ เป็นพืชทนแล้งเนาะ อันนั้นนี่มาดูนะคะนี่แถวนี้สวยมากเลย แต่ว่าก็ยังไม่มีที่แบบไม่สม่ำเสมอกันนะคะ จะมีต้นสวย นี่สวยมากเลยนะคะ นี่ ก็ดีนะคะ คือจะไม่มีต้น ไม่ค่อยมีต้นที่ตายนะคะ ปลูกแล้วไม่ตาย ระยะห่างของอันนี้ประมาณโดยประมาณนะคะ น่าจะประมาณ3 เมตรนะคะ เราทำร่องขึ้นมาแล้วก็ปลูกร่องตรงกลางนะคะ เพื่อให้มีระยะห่างระหว่างต้นนะคะ แต่คนส่วนมากบอกปลูกห่างไป แต่ว่าการที่เราปลูกห่างนะคะ การกำจัดหญ้าการทำอะไรมันจะทำได้ดีกว่านะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรา มารอติดตามผลกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นี่ฝั่งนู้นจะสวยนะคะ มองไปทางนู้นจะเห็น ที่มีต้น สูงชะลูดกว่าคนอื่นเลยนะคะ นี่ ฝั่งนี้น่าจะ เหมาะกับเขาหรือว่ายังไงเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าแต่ใส่ปุ๋ยใส่เท่าๆกันนะคะ สม่ำเสมอนะคะ นี่ ก็สวยนะ โอเคอยู่ อันนี้ขนาดเกรด B นะคะ เราไม่ได้ใช้เกรด A ได้ซ้ำนะคะ แต่เกรดข้อเสียของเกรด B คือ1ลำต้นจะไม่ตรงเนาะ แต่เราจะใช้วิธีการนี่กลบโคนนะคะ ใช้ดินกลบโคนขึ้นมาเพื่อให้ต้นเขาตรงสวยนะคะ แรกๆต้องทำได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำก็คือมันจะทำให้ลำต้นไม่ตรงนะคะ แต่นี่ เราถือว่าโอเคเลยนะคะ ติดตามกันนะคะ ใครที่อยากจะปลูกนะ แนะนำอยู่นะคะ แนะนำเลย เพราะว่า เหมาะสำหรับคนที่หนึ่งแหละไม่มีเวลาดูแลเท่าไหร่นะคะ ต้นยูคาลิปตัสเป็นสิ่งหนึ่งที่เราแทบจะไม่ได้ดูแลเลยนะคะ แต่เขาขอให้ตัดหญ้าให้ได้นะคะ เขาคืนเขาเรียกอะไรคืนทุนได้เร็วนะคะ คืนทุนได้เร็ว แต่สำหรับคนที่ใจร้อนอยากได้คืนทุนทุกเร็วๆ มันก็ ตัวนี้เขาระยะ3 ปีเขาถึงจะตัดได้นะคะ แต่ก็ ถามว่าถ้าได้ตัดแล้ว ถ้าเราบำรุงต่อเรื่อยๆ เราได้ตัดทุกปีนะคะได้ตัดทุกปี แต่เราจะไม่ได้กำไรเยอะ แต่ถ้ามาถัวเฉลี่ยในระหว่าง ถ้าสมมติว่าเราหลังจากหลัก ได้3 ปีนะคะ เราตัดแล้วเรามาตัดทุกปี แล้วก็มาบวกกันนะคะ ว่าถ้าเกิด2 ปีทิ้งช่วง2 ปีเราได้เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่ตัดโตไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา หนึ่ง เราต้องการใช้เงินตัดทุกปีไปเลยนะคะบำรุงให้ได้บำรุงได้แน่นอนนะคะ ได้ชัวร์อยู่แล้วว่า เรื่องของรายได้ อย่าง ตรงนี้เรายังไม่เคยตัดก็จริง แต่เราเคยตัดของที่เป็น ยูคาธรรมดานะคะ ตรงนั้นแม้ขนาดเราไม่ได้ดูแลนะคะ มันก็ยังให้ถือว่าเป็นกำไรให้เราทุกๆปี เพราะเราไม่ได้ลงทุนเพิ่มนะคะ เราจะลงทุนแค่ปีแรก ปีแรกปี2ใส่ปุ๋ย แล้วก็ปีที่แล้วนี่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ แค่ไดหญ้าถางหญ้าให้เขาให้ได้นะคะ
ยังไงก็ลองติดตามกันต่อไปนะคะ อันนี้สวนนี้นะคะ มีคนถามเข้ามาเนาะว่าสวนอยู่ที่ไหน อันนี้สวนนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอำเภอโพนไทรนะคะ ยังไงถ้าใครอยู่ใกล้ก็อยากมาดูก็มาดูได้นะคะเผื่อเป็นแนวทางนะคะ ศึกษาเป็นแนวทางเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ